สวัสดีครับผมหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบทับสิบเอ็ด ปี หกสาม นะครับ รูดแปดรองเจ็ดนะครับผม ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับผม เจาะ แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ เน้น แปด ห้า หก แปด สอง สาม หก หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หก ต่อด้วยดาวโจนส์คืนนี้นะครับ